สี่เลขมงคล ยิ่งใช้ ยิ่งรวย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสี่เลขมงคลนะครับที่ยิ่งใช้ยิ่งรวยนะครับก็สำหรับปีใหม่เนี่ยก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยมีความสุขตลอดปีนี้นะครับแล้วคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงสี่เลขมงคลที่น่าใช้ในปีนี้นะครับว่า เลขมงคลเลขไหนที่ใช้แล้วช่วยผลักดันเราในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักหรือเรื่องอื่นๆนะครับซึ่งชีวิตมนุษย์เราเนี่ยต้องอยู่กับตัวเลขอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือ บ้านเลขที่ทะเบียนบ้านทะเบียนรถเลขบัตรต่างๆอะไรพวกนี้ก็ เลขพวกนี้อยู่ในตัวเราอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับชีวิตเราหมดเลยนะครับแม้แต่เลขหลังธนบัตรด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็คลิปนี้จะมาพูดถึงสี่เลขมงคลที่น่าหามาใช้นะครับ สำหรับเลขแรกเลยเนี่ยก็คือเลขหนึ่งห้านะครับหนึ่งห้าเนี่ยคือเป็นดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นคู่มิตรมหาปัญญานะครับคู่นี้ ช่วยส่งเสริมในด้านอะไรบ้างนะครับคู่นี้จะช่วยส่งเสริมในด้านผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ผู้ใหญ่จะดันคุณในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานโดยส่วนใหญ่เนี่ยสังคมไทยนะครับเป็นระบอบพูดกันตรงๆก็คือระบอบอุปถัมภ์นะครับผู้ใหญ่ มีผลกับงานมากๆในหลายๆองค์กรที่ผมเคยได้ดูดวงให้กับลูกค้านะครับผมพูดตรงๆว่าหลายคนติดผู้ใหญ่เยอะมากๆนะครับว่าเอ้ยทำงานก็เราก็ทำงานเยอะทำงานแยะแต่ผู้ใหญ่กลับเลือกคนที่ ไม่ได้ขยันอะไรเลยหรือบางทีเลือกคนที่เป็นสายมูอ่ะอันนี้เขาก็พูดกันปรึกษากับกับผมนะครับก็ ง่ายๆนะครับวิธีแก้ปัญหาตรงนี้ก็ง่ายๆเลยคือให้พกอะไรก็ได้นะครับที่เป็นเลขหนึ่งห้านะครับอาจจะเป็นเลขสองตัวท้ายของเลขแบงก์ก็ได้นะครับหรือจะเป็นสองตัวท้ายเลขโทรศัพท์เลขทะเบียนรถหรือ ถ้าไม่มีจริงๆก็เขียนใช้ใช้กระดาษนะครับเขียนแล้วก็ใส่กระเป๋าสตางค์ไว้ไม่ต้องเขียนใหญ่นะครับเล็กๆใส่กระเป๋าสตางค์ไว้แค่นั้นก็พอแล้วนะครับเลขหนึ่งห้าจะช่วยในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือการมีปัญญาที่ดีนะครับการศึกษาที่ ไวกว่าคนอื่นนะครับถ้าใช้เวลาเท่ากันเราจะไปได้ไกลกว่าอันนี้ก็เป็นเคล็ดวิชานิดหน่อยนะครับ สำหรับเลขตัวที่สองเนี่ยก็คือคู่เลขสองสี่ครับสองสี่เป็นดาวจันทร์กับดาวพุธนะครับอันนี้เป็นคู่มิตรเจรจาปากหวานไปไหนไปกันนะครับไอ้คู่นี้เนี่ยก็คือจะเสริมดวงชะตาในด้านของมิตรนะครับการเจอกัลยาณมิตรที่ดีแล้วก็การติดต่อการประสานงานนะครับทุกวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าโซเชียล หรือการติดต่อสื่อสารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตมนุษย์นะครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมนะครับค่อนข้างที่จะต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่มต้องมีการติดต่อสื่อสารกันนะครับสองสี่เนี่ยเป็นคู่มิตรที่เน้นการเจรจาติดต่อสื่อสารให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นเราจะทำธุรกิจเราจะทำงานเราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ว่าเราจะทำตำแหน่งไหนเนี่ยทุกวันนี้เนี่ย ก็จะต้องติดต่อสื่อสารนะครับดังนั้นเนี่ยคู่สองสี่จึงเป็นอีกคู่เลขหนึ่งที่ช่วยเสริมดวงชะตาในด้านของการเจรจาการทำงานการติดต่อสื่อสารให้ราบรื่นยิ่งขึ้นประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่เลขที่น่าใช้นะครับก็แล้วผลรวมก็ถือว่าดีนะครับดังนั้นเนี่ยคู่เลขคู่นี้ก็เป็นอีกคู่เลขหนึ่งที่เป็นมงคลนะครับต่อไปคู่เลขคู่ที่สามนะครับก็คือสามหกครับก็คือดาว อังคารกับดาวพระศุกร์นะครับซึ่งเป็นคู่มิตรกันนะครับสำหรับคู่เลขคู่นี้จะโดดเด่นในเรื่องของความรักนะครับสามหกเนี่ยคือจะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์เป็นที่ต้องตาต้องใจของคนที่พบเจอ คนที่พบเห็นเราคนที่ อยากจะรู้จักอยากจะสัมผัสอยากจะเข้าใกล้ชิดเรานะครับอยากให้การสนับสนุนช่วยเหลือทุกวันนี้เนี่ยเรื่องเมตตามหานิยมเรื่องเสน่ห์เรื่อง การดึงดูดคนเข้ามาในชีวิตเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับหรือเรื่องความรักเนี่ยสามหกเนี่ยเป็นเลขเสริมความรักที่ดีมากๆอีกเลขหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่อยากเสริมดวงความรักนะครับไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยก็สามารถใช้คู่เลขนี้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคนโสดเนี่ยก็จะพบเจอคนที่ถูกใจเจอคนที่ใช่เจอคนที่ชอบได้ เร็วยิ่งขึ้นนะครับแต่สำหรับคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยก็จะรักกันกลมเกลียว หวานกันมากกว่าเดิมนะครับก็เป็นอีกคู่เลขหนึ่งที่ใช้สำหรับด้านการเสริมความรักนะครับส่วนสุดท้ายนะครับเป็นเลขเจ็ดแปดนะครับก็คือดาวเสาร์กับดาวราหูนะครับเหมาะกับคนที่ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆหรือทำโปรเจกต์กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพลอะไรประมาณนี้นะครับเป็นเลขหมายถึงงานหนักนะครับงานเยอะงานใหญ่นะครับซึ่งใครที่กำลังทำงานใหญ่ๆงานเยอะๆงานหนักๆเลขเจ็ดหลักแปดหลักอะไรแบบนี้ก็น่าใช้คู่เลขนี้นะครับเพราะว่าสอง ดาวนะครับ ดาวเสาร์กับราหูเนี่ย กับดาวพระราหูเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยใครกำลังทำโปรเจกต์ใหญ่ๆระยะยาวๆหรือว่าร่วมกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพลหรือมีอำนาจเนี่ยก็ใช้สองตัวเลขนี้จะช่วยสนับสนุนได้นะครับแต่สองตัวเลขนี้เนี่ยจะโดดเด่นกับคนที่ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆมากกว่าโปรเจกต์เล็กๆนะครับถ้าทำโปรเจกต์เล็กๆเนี่ย จะใช้หนึ่ง ห้า สอง สี่ สาม หกเนี่ยจะดีกว่านะครับคือต้องเลือกให้มัน ตรงตรงกับระดับงานที่เราทำอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเลือกเลขใหญ่ๆมาเนี่ยก็เจอปัญหาก็คืองานหนักเกินไปนะครับทำงานไม่ค่อยไหวนะครับอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับที่เก็บเก็บเคส มาหลายๆเคสนะครับก็เจอปัญหานี้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยทุกคู่เลขเนี่ย ดีหมดนะครับในสี่คู่เลขนี้แต่ว่าเราก็ต้องจัดสรร วิธีใช้งานให้ถูกนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการใช้เนี่ย จะเป็นเลขสองตัวท้ายในเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับเลขทะเบียนรถก็ได้นะครับหรือจะเป็นเลขสองตัวท้ายหลังแบงก์ก็ได้นะครับคือเราถ้าเป็นแบงก์เนี่ยก็ติดไว้ใบหนึ่งนะครับเป็นเหมือนแบงก์ขวัญถุงแบงก์นำโชคอะไรประมาณนี้ก็ได้ นะครับหรือถ้าใครจะเอาง่ายกว่านั้นเนี่ยก็คือเขียนเอานะครับแล้วก็ใส่กระเป๋าสตางค์นะครับสวดคาถาเงินล้านหรือคาถาอะไรก็ได้แล้วก็ติดไปก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ได้ผลใช้ได้จริงนะครับมีหลายคนก็ ใช้วิธีนี้เป็นการแก้เคล็ดไปในตัวก็ถือว่าช่วยเรียกการงานการเงินความรักโชคลาภแล้วก็ความสำเร็จได้จริงๆนะครับอย่าลืมนะครับสี่คู่เลขที่ผมบอกไปในข้างต้นก็คือหนึ่ง ห้า สอง สี่ สาม หกแล้วก็เจ็ด แปด นั่นเองนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันดูนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมกันมานะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานั่นเองไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ